เวลาเราจะเลือกว่าเราจะใช้จูวีเดิร์มหรือใช้ EPTQ หมอขอพูดแค่2ยี่ห้อนี้เท่านั้นนะคะ มันขึ้นอยู่อาการเรา อันนี้คือสถิติจากคลินิก DivaDi นะคะ คนไข้ที่อายุประมาณเกิน 35 ขึ้นไปแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นแบบหมอ ร่องแก้มจะชัด ขมับจะต่อ คือจะมีอาการแบบเยอะมาก แล้วก็เกือบทุกส่วน ควรจะใช้จูวีเดิร์ม ก็เพราะว่าจูวีเดิร์มเนี่ย มันแข็ง แต่มีความเป็นธรรมชาติและมีแรงดึงนะคะ อย่างที่หมอบอกหลักการทำเคสโครงหน้าของหมอ หมอจะใช้เทคนิคการดึงและพยุงก่อน ทำดึงพยุงเต็มที่แล้วถึงจะ มีการเติมเต็มนะคะ ดังนั้นคนไข้ที่มีอาการแบบร่องแก้มพับชัดๆแล้วต้องการแรงดึงเพียงข้างเนี่ยควรจะใช้จูวีเดิร์ม แต่ถ้าคนไข้เนี่ยอายุน้อยน้อยกว่า 35 ลงมา พวก 20 ต้นๆ อาการหน้าตกเริ่มแรกเริ่มจะมีใต้ตาค้ำเริ่มร่องแก้มเริ่มจะพับนิดๆหน่อยๆ สามารถใช้ EPTQ ได้ใครดูไม่ออกว่าหน้าตัวเองควรจะใช้ยี่ห้อไหนเนี่ย ถ้าเป็นคนไข้DivaDi หมอจะเป็นคนช่วย ให้ข้อมูลและช่วยตัดสินใจให้นะ หมอจะให้ดูกระจกว่าจริงๆแล้วเนี่ยหน้าเนี่ยควรจะใช้ยี่ห้อไหนกันแน่ แต่ก็มีบางเคส เป็นเยอะ แต่ก็ยืนยันว่าหมอคะมีงบเท่านี้จริงๆ ขอลอง EPTQ ได้ไหม หมอก็จะบอกว่าหมอให้ข้อมูลเนี่ยหมอไม่ได้บังคับ ว่าจะต้องใช้ตามที่หมอบอก แต่ถ้าคุณอาการเยอะ แล้วตัดสินใจจะใช้ EPTQ หมอจะเตือนไว้ก่อนว่าแรงดึงอาจจะไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เราคาดการไว้ ถ้าหมอตรวจออกมาแล้ว คุณควรจะใช้จูวีเดิร์ม แต่คุณงบมีแค่ EPTQ ฉีดได้ แต่ความคาดหวังแรงดึงอาจจะไม่ได้อย่างที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกนะคะ แต่ EPTQ ก็ทำได้ดี มีหลายเคสที่อายุ 40-50 ใช้ EPTQ ก็โอเค แต่ส่วนตัวหมอแล้วอันนี้แบบพูดเป็นเพื่อนกัน คนไข้โอเคอยู่แล้ว เพราะคนไข้รับข้อมูลที่แท้จริงก่อนฉีด คนไข้มีความคาดหวังกับ EPTQ ในระดับที่ถูกต้อง ไม่ใช่หมอแบบไปหลอกคนไข้ว่า โอ๊ยร่องแก้มพับเยอะมากเลยใช้ EPTQ ก็ได้ค่ะสวยแน่นอน หมอไม่ใช่คนแบบนั้น หมอจะบอกเลยใช้ได้นะคะ แต่อาจจะไม่ดีเท่าใช้จูวีเดิร์ม อันนี้แบบเราพูดกันด้วยข้อมูลที่เป็นแบบคุณสมบัติของแต่ละยี่ห้อเนาะ